ยังใหม่ได้นี่เนาะคกซุ่มน้องนี่เนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย บ่มีคกสมในเฮือนนี่นะ คก
แม่น
บ่มี
โอ้ เพิ่นจ่อใหม่
มีอยู่ มันแตกเบิดแล้ว
แตกเบิดแล้ว ก็เลยได้ใส่ไม้ ไม้
ลูกไผผู้ใดเด้เนาะ
<laughs> วาสนาผู้ใดเด้เนาะ
สิได้ค่อยมาเป็นเมีย
ขาดบ่ได้ก็คืออันนี้แหละ
เออ เฮามาทำอิดแต่ต้องได้กินเนาะ ขึ้นเฮือนขึ้นชานแม่นแหละพี่น้อง
ต้องได้กิน เฮากินบ่ได้ก็อย่า เฮาต้องเชื่อจังได๋ เป็นเหล้าบองยานี่ใครอยู่
ต้องพายหรือยิน ยิน บ่มีบ่ตกกินนะ บ่ได้นอนเบิดคืนนะ <laughs> บ่มีบ่ บ่มีเนาะ
บ่แห้งอันนี้
รอท่าหม้อฟดพี่น้องเอ้ย ก็เลยมานั่งร่มกันดิน
อากาศก็ฮ้อน โอ้ คุณนี่จะส่ำกันกับสาวดีเลยเนาะ
แม่น หุ่นห้อยอันเดียวกันโลด
พอดีกอด พอดีอุ่น FC เอ้ยเนาะ ใกล้สิฮอดฤดูหนาวแล้วเด้ ใกล้สิฮอดฤดูหนาวแล้วเด้ เขามาจีบมาจองเด้
จนฮ้อน
ฮ้อนก็อดเอาหั้นแหละ ขนาดผู้บ่าวบ่ฮักก็ยังสิอดได้
แน่
ย่า ฮ้อนก็อดเพิ่นว่า ขนาดผู้บ่าวบ่ฮักก็ยังอดได้เนาะ
ฮ้อนก็อดเอา จำเป็นต้องอดเนาะ ถ้าแต่หม้อมันฟดแล้วบัดนี้ ก็เลยนั่งคุยนั่งเว้ากันก่อนจักหน่อย
ซุมน้องก็กินตลอดบ่ไก่นี่
บ่ เลย กินแต่หน่อไม้คู่มื้อ
บ่สู่ได้กิน อ๋อ กินหน่อไม้ตลอดตลอดเนาะ ส่วนหลายเฮ็ดหยังกินหน่อไม้
เฮ็ดแกงละต้ม
เฮ็ดแกง เฮ็ดต้ม จ้ำแจ่ว หมก โอ้
ก็ได้
หมกก็แต่หน่อไม้แล้วบ่ได้ใส่อาหารหยัง
บ่ได้ใส่หยังเลย
ใส่แต่เกลือเป็น
จนจะเบื่อเนาะ จนจะเบื่อ
แม่นๆ ก็เฮ็ดได้นั้นบ่มีแนวกินเนาะ
แม่น
ถ้าบ่กินหน่อไม้ก็คือจ้ำแจ่ว
มื้อนี้กินไก่มื้อนี้
ก็ต้มซื่อ
ต้มจ้ำแจ่วแล้วก็แล้วเนาะ
แม่น
ก็ยังงามเนาะ กินจังซั่นเนาะ
<laughs>
คือเฮาว่าเนาะ บางคนก็กินซี้นกินปลานี่ ป๊าดโธ่ ซี้นนี่คือสิบ่ได้สู่กินได้ซี้นเนาะ
บ่ บ่สู่กิน
คันยามกินงากินหยังนี่ได้กินอยู่แม่นบ่
ได้กินอยู่ เพราะว่าจองไว้แสนหนึ่ง 2 แสนไปรับจ้างเห็น แล้วได้ซื้อนำหมู่เด้
ต้องได้ซื้อนำหมู่ได้อยู่บ้านเดียวกันเนาะ เขากินนะ เฮ็ดแล้วอยู่นี่นะ บ้านนี่นะ ยังบ่
แม่น ยังบ่ได้กินเนี่ย
เดือนใดเขากินนะ
เดือน 1
เดือน 1 เดือน 1 เดือน 12 เนาะ
นั่นแหละ แล้วฮุดข้าวฮุดน้ำละเฮ็ด
อ๋อ
เป็นบุญบ้าน
ผู้สาวคือสิหลายตอนนั้นเนาะ หลายบ่
หลาย
หลาย ผู้สาวมีแต่วัยรุ่นๆ นี่แหละ ผู้สาวมีแต่โสดเบิด
มีแต่สาวโสด
เขากินน่ะกินแบบเฮือนไผเฮือนมันบ่ หรือว่าแบบเลาะกินขึ้นเฮือนผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่
เออ เฮือนไผเฮือนมัน
เฮือนไผเฮือนมันเลย มีหมู่แล้วก็เอาหมู่มากินนำ
เออ บ่ คนสุมาเป็นแขกนี่ไปเลาะเฮือนไผก็ได้บ่ ปุ้นน่ะ หรือว่าต้องรู้จักกับเขาจังไปแหละ
ก็ฮู้จัก ฮู้จักกันแล้วจังไป
ย้านว่าบ่ฮู้จักก็ขึ้นเฮือนนั้นเฮือนนี้เพิ่นก็รับต้อนนะ ກະຊິຮັບຢູ່ດອກເນາະ ຄັນວ່າເປັນແຂກເນາະ. ເອີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຍາມກິນງະໂລດ ບໍ່ເຄີຍເຫັນກັບເຂົາຂຶ້ນໃຫ້ຂຶ້ນເຮືອນ.
ເຂົາຕ້ອນຮັບຢູ່.
ສ່ວນຫຼາຍກະທາງຊົນນະບົດເນາະ ເພິ່ນຕ້ອນຮັບເນາະ ບາງຄົນເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຖິງວ່າຮູ້ຈັກບໍ່ຮູ້ຈັກເພິ່ນກະຍໍເຂົ້າຍໍນ້ຳຕະຫຼອດເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂໍແຕ່ເຮົາຂຶ້ນເຮືອນຂຶ້ນຊານ ເພາະເປັນຮີດເປັນຄອງເພິ່ນ. ບໍ່ມີຫຍັງກະຕຳແຈ່ວບັກເຜັດກໍໄດ້ເນາະ ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ເອີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຖືວ່ານ້ອງວ່າບໍ່ໄດ້ສູ່ກິນໄກ່ປານໃດ. ມື້ນີ້ທີມງານຊື້ໄກ່ໂຕໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າເປັນໄກ່ຫວຽດ ໄກ່ຫວຽດນາມ <laughs> ບໍ່ແມ່ນໄກ່ບ້ານເຮົາ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າຂາຍຢູ່ຮ້ານຫວຽດກໍໃຫຍ່ເຕີບຢູ່ນີ້. ອາຫານການກິນກໍຄືຊິຄົບຫັ້ນແຫຼະນະ. ຖ້າໝໍ້ຟົດຈັກໜ່ອຍ ນັ່ງຫຼິ້ນນັ່ງຫົວກ່ອນ. ສົມມຸດວ່າແປ້ງນົວເບິດກໍຕ້ອງໄດ້ນັ້ນແນ່ເນາະ ຕ້ອງໄດ້ຖ້າເງິນຮັບຈ້າງພຸ້ນແຫຼະເນາະ ຈັ່ງມີຊື້ເນາະ. ໂອ້ ຕົກເປັນຫຍັງ ເອົາເງິນໃຫ້ນ້ອງໆເພິ່ນໄປຊື້ແປ້ງນົວ. ເກືອຍັງຢູ່ຕິ ເກືອນະ?
ຍັງ.
ເອີ ຍັງຢູ່ເນາະ ຖົງໃຫຍ່.
ແປ້ງນົວຍັງໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ເອີ ຖົງເທົ່ານັ້ນ ຖົງເທົ່າໃດສ່ຳນັ້ນນະ?
25.
ອໍ ເກືອ ເອີ ແມ່ນແລ້ວ ຍັງເປັນຖົງບັກໃຫຍ່.
ເກືອຊື້ໄດ້
ບໍ່ເປືອງເນາະ ເກືອເນາະ.
ບໍ່ເປືອງ.
ຄິດວ່າຄັນກິນເກືອເປືອງກວ່າແປ້ງນົວນີ້ບະ ຢູ່ຍາກເລີຍ ໂລກໄຕຖາມຫາໂລດໄດ້ກໍວ່າໄດ້.
ເກືອກໍບໍ່ໄດ້ຊື້ຖົງໃຫຍ່ ຄືຖົງນ້ອຍນະ.
ເອີ ນີ້ກໍ ໂອ້ ຫຼາຍເດືອນຢູ່ດອກ ຄັນບໍ່ໄດ້ເຮັດນັ້ນເຮັດນີ້ ກິນເກືອ ຄັນແປ້ງນົວແລ້ວມັນເບິດ.
ແປ້ງນົວເປືອງ.
ເດືອນໜຶ່ງຈັກຖົງແປ້ງນົວນີ້?
ກວ່າເດ້ ສອງສາມຖົງເລີຍ.
ໂອ້
ຄືສຸຂ້ອຍເຮືອນຫຼາຍຄົນກິນແນ່ ບາງຄົນກິນສົ້ມກິນຫຍັງ.
ຕ້ອງໄດ້ ເວລາແຕ່ງກິນກໍແຕ່ງຫຼາຍໆເນາະ ໃສ່ແປ້ງນົວຫຼາຍໆເນາະ.
ແມ່ນ ເຮັດແກງເຮັດຫຍັງ.
ໂອ້ ໃສ່ແປ້ງນົວ. ເອົາ ມາມື້ໜ້າກ່ອນ. ອີຫຍັງນີ້ ຫຍ້າບໍ່ອັນນີ້ນະ? ຫຍ້າບໍ່ອັນນີ້ນະ?
ອັນນັ້ນຈັກອີຫຍັງ ພາສາລາວຮ້ອງ
ເຂົ້າຟາງບໍ່?
ເຂົ້າຟາງບໍ່?
ເຂົ້າຟາງ ເອີ ເຂົ້າຟາງ ເຂົ້າຟາງ.
ແມ່ນແລ້ວ ເຂົ້າຟາງ.
ເຂົາເຮັດແນວໃດກິນອັນນີ້ນະ?
ຕຳ
ໜ້າຊິບໍ່ໄດ້ ເອີ ປະຍົວ.
ປະຍົວ
ອັນນີ້ນະ ແຕ່ນ້ອຍນະ ຂ້ອຍເຄີຍກິນຢູ່ເດ້.
ແຊບ
ກິນແທນເຂົ້າໄດ້ເດ້.
ອັນນີ້ນີ້ເດ້.
ຄັນໄດ້ຫຼາຍ
ແຕ່ນ້ອຍນະ ອັນນີ້ແຫຼະ ບໍ່ມີເຂົ້ານະ ກິນອັນນີ້ແຫຼະ ເຄີຍກິນເດ້.
ເຮັດແນວໃດກິນເອົາ ອັນນີ້ນີ້?
ຕຳ ຕຳລະຕຳຜັດເອົາ ແລ້ວຈັ່ງມາໜຶ້ງ.
ຕຳຄືກັນ ຄືວ່າຜັດເຂົ້ານັ້ນແຫຼະ.
ເອົ້າ ຄືວ່າມັນນ້ອຍໆ ມັນຄືຕຳມັນຊິບໍ່ໝຸ່ນເລີຍບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ໝຸ່ນ.
ມັນກໍອອກແຕ່ກາບມັນເນາະ.
ແກະເບິ່ງ ແກະໄດ້ນະ.
ຂ້ອຍຈື່ຢູ່ວ່າຕອນນ້ອຍນະ ຂ້ອຍກິນອັນນີ້ແລ້ວບໍ່ມີເຂົ້ານະ.
ເຂົ້າຟາງ ເຂົ້າຟາງ ພາສາຊຸມນ້ອງວ່າຫຍັງອັນນີ້ນະ?
ປະຍົວ.
ປະຍົວ.
ໂດຍ.
ເອົາຫຸງເອົາຕິ ບໍ່ໄດ້ໜຶ້ງຕິນີ້ເນາະ.
ໂອ້ ນີ້ເມັດມັນນ້ອຍດີ.
ຫຸງເອົາ.
ໂອ້
ຫຸງໃສ່ນ້ຳຕານໃສ່ຫຍັງແຊບໄດ້ລະ.
ໂອ້ ຊຸມນ້ອງປູກຫຼາຍອັນນີ້ນະ.
ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ ປູກຫຼາຍ
ມັນກໍຕ້ອງໄດ້ນຳຄືໄຮ່ກັນບໍ່? ຄືນຳເຂົ້າໄຮ່ກັນບໍ່?
ແມ່ນ.
ຄືກັນແຫຼະ.
ສຸດໃຫຍ່ຊ່ຳນີ້ເນາະ. ນີ້ຊິໄດ້ບໍ່ ປະມານປັ້ນໜຶ່ງນີ້ໄດ້ບໍ່? ປັ້ນເຂົ້າໜຶ່ງນີ້ຊ່ຳນີ້.
ຄ້າຍກັບເຂົ້າເຈົ້ານະ ເຮົາຫຸງເອົາ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ເວລາກິນຕ້ອງໄດ້ຫຸງເຂົ້າຟາງເອີ.
ເຂົ້າຄືກັນເດ້.
ຟົດແລ້ວ.
ອີກເທື່ອໜຶ່ງ.
ເອີ ຈັກໜ່ອຍພຸ້ນເດ້ເນາະ ຈະກິນໄດ້ເນາະ. ໃຫ້ມັນຟົດໆເປື່ອຍໆໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ໃຫ້ມັນເປື່ອຍໆນະ ມັນຊ່ວຍນະ ມັນສະຫງ່າງ.
ຍັງມັນຫຍາບ.
ມັນຫຍາບ.
ສະຫງ່າງແປວ່າຫຍາບບໍ່? ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເປັນໃນພາສານີ້ນະ.
ເຄີຍເວົ້າຄວາມລາວ ແລ້ວບັດເວົ້າພາສາລາວເທິງນີ້ບໍ່ມ່ວນ.
ຢາກຂັດໆບໍ່? ກໍແມ່ນເດ້.
ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍຢູ່ກັບຜູ້ໄທນະ ເວົ້າພາສາໄທ.
ເອີ ແລ້ວແນວຂ້ອຍວ່າກໍຄືວ່າຢາກອອກຜູ້ໄທຢູ່. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສອງພີ່ນ້ອງ
ບໍ່ມ່ວນ.
ຕຳແຈ່ວໝາກເຜັດ ຊິເຮັດຫຍັງນີ້? ໃສ່ຊົ່ວໄກ່ນີ້ບໍ່? ຫຼືວ່າຕຳຈ້ຳຊື່ໆ?
ຊິຈ້ຳຊື່ໆ. ຈ້ຳກິນ.
ແມງໄມ້ໄດ້ນີ້ເນາະ ຄົກຊຸມນ້ອງນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ມີຄົກຊະບໍ່ໃນເຮືອນນີ້ນະ? ຄົກ
ບໍ່ມີ.
ໂອ້ ເພິ່ນເຈາະໃໝ່.
ມີຢູ່ ມັນແຕກເບິດແລ້ວ.
ແຕກເບິດແລ້ວ ກໍເລີຍໄດ້ໃຊ້ໄມ້. ໄມ້ນີ້ບໍ່ແຕກຈັກເທື່ອເນາະ.
ໄມ້ບໍ່ແຕກ.
ສະແດງວ່າເຈົ້າຕຳແຮງຂະໜາດເນາະ.
ເປັນຄົນມັກຕຳແຮງກໍແຕກແລ້ວ.
ແຕກຕະຫຼອດ.
ໂອ້ ເປັນຫຍັງ ກໍທົນດີຄືກັນ ແຕ່ວ່າເຮົາຊິຕຳແບບຫຼາຍໆນີ້ບໍ່ໄດ້ເດ້ນີ້ເນາະ ເພາະວ່າປາກມັນບໍ່ເລິກພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫຍ່ຢູ່ແຕ່ມັນບໍ່ເລິກ. ໂອ້ ບັນຍາກາດຢູ່ເຮືອນຄົວເພິ່ນ ຖ້າໄກ່ ຕົ້ມໄກ່ເປື່ອຍໆໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຊິຈີກເຮັດຊົ່ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຟືນບໍ່ໄດ້ໄປຫາ ຝົນຕົກເນາະ.
ແມ່ນ.
ຊ່ຳນີ້ກໍສຸກແລ້ວ ຊ່ຳນີ້ກໍ
ຝົນຕົກ.
ເບິ່ງໄຂ່ ເບິ່ງໃຫ້ ຊິເບິ່ງໃຫ້ FC ເພິ່ນເບິ່ງໄຂ່ເບິ່ງໝໍ້.
ຟົດຄັກ
ຟົດຄັກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຸດຍອດ. ຕອນນີ້ເວລາບ່າຍໂມງໜຶ່ງ 2 ໂມງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈະໄດ້ຊຸມນ້ອງກິນເຂົ້າທ່ຽງນີ້ ຈັກໂມງກິນເຂົ້າທ່ຽງນີ້?
ບາງເທື່ອກໍ 2 ໂມງ.
2 ໂມງ.
ແມ່ນ.
ຄັນມາແຕ່ໄຮ່ແຕ່ສວນຊ້າກໍກິນຊ້າເນາະ.
ແມ່ນ.
ຄັນມາໄວກໍກິນໄວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສ່ວນຫຼາຍເຂົາເຈົ້າກິນເຂົ້າກໍປະມານ 2 ໂມງ
ໄປເຮັດວຽກມາ 4 ໂມງກິນເຂົ້າແລງ ກິນເຂົ້າເວັນນັ້ນ.
ອໍ ເຂົ້າທ່ຽງນະ.
ແມ່ນ ແລ້ວບໍ່ໄດ້ກິນໜຶ່ງຄ່ຳ ນອນເລີຍ.
ສະແດງວ່າມື້ໜຶ່ງກິນເຂົ້າສອງຄາບເນາະ.
ແມ່ນ.
ກໍຄືຄາບຕອນເຊົ້າກັບຄາບທ່ຽງແຫຼະ ແຕ່ວ່າເປັນຕອນແລງ 4 ໂມງແລງກິນເຂົ້າທ່ຽງ. ແມ່ນ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂຕ ໃຄຢູ່ເພິ່ນລຶ້ງແລ້ວກະເພາະບໍ່ຖາມຫາປານໃດ. ຄັນຄົນບໍ່ລຶ້ງນີ້ເປັນກະເພາະແລ້ວ ເຈັບກະເພາະແລ້ວເດ້ນີ້. ອັນນີ້ເພິ່ນກຶ່ງເຄີຍກິນແບບນັ້ນເລີຍ. ເຮືອນຄົວເພິ່ນກໍມີແຕ່ຝານີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຮ້ອນເຮືອນຄົວນີ້.
ຮ້ອນເນາະ ມັນຕ່ຳເນາະ. ຝົນຕົກນີ້ຢູ່ບໍ່ໄດ້ຕິຢູ່ນີ້ເນາະ.
ຢູ່ບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ ມັນຮົ່ວປຽກເບິດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢາກເຮັດຢູ່ເຮັດກິນນີ້ບໍ່ໄດ້ເດ້ນີ້ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ ຝົນຕົກນີ້ໝົດເລີຍ.
ເປັນປ່ອງເປັນຮູ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄກ່ກໍສຸກແລ້ວ.
ປາດບໍ່ໄດ້ ມັນຫຍາບ
ມັນຫຍາບ ມັນຮ້ອນຕິ.
ຮ້ອນ ຮ້ອນ.
ເດັກນ້ອຍແຮງເຕັກແຫຼະ ສ່ຳນີ້ຍັງບໍ່ກິນ.
ເອົາ ພໍດີແຫຼະ ແບ່ງຄົນລະຈານ.
ນີ້ໆໆ
ເອົາອີກຕົວນີ້ນີ້.
ພໍແລ້ວ.
ບໍ່ ມັນມີຫຼາຍຄົນ.
ເອີນະ ບໍ່ ເຮົາເອົາຄົນລະປຽງໂລດ ແບ່ງກັນຟັກເບິດກໍເອົາຄົນລະຈານ ຄົນລະຖ້ວຍກໍໄດ້ ແບ່ງກັນກິນ. ໂຕ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ດຽວໄປຊີດນີ້ໃສ່.
ຜູ້ໃຫຍ່ກິນໜ້ອຍດຽວກໍໄດ້ດອກ ໃຫ້ເດັກນ້ອຍພຸ້ນລະກິນອີ່ມ.
ເດັກນ້ອຍ ອຸ 2 ໂມງແລ້ວ ເດັກນ້ອຍໃຫ້ກະເຕັກແລ້ວ.
<laughs> 2 ໂມງແລ້ວຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າ. ເອົາໄປອີກລະຂາໜຶ່ງນະ ຄືບໍ່ສະກາເອົາຊີ້ນເອິກນີ້ກໍໄດ້ນີ້ ໃຫ້ເດັກນ້ອຍ.
ຊີ້ນເອິກນະ
ເອົາຊີ້ນໆມັນນັ້ນ. ໃຫ້ແມ່ຊຸມນ້ອງປ້ອນເດັກນ້ອຍ.
ອໍ ເອີ ກິນໃສ່.
ໂຕ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕະກີ້ວ່າຊິເຮັດເມນູຊົ່ວໄກ່ ບາດແລ້ວ ໂອ້ຍ ພາກັນຫິວເຂົ້ານະ ຕັດເອົາເລີຍຊະ ວ່າມັນຈະງ່າຍວ່າ ຕັດເປັນຕອນແລ້ວກໍຈ້ຳແຈ່ວ.
ອັນໃດກໍໄດ້. ປ່ຽນ ຈາກເມນູຊົ່ວໄກ່ຕອນນີ້ນະ ຈ້ຳເອົາ ຈ້ຳແຈ່ວ ແມ່ນ ເຮັດແບບງ່າຍໆ
ງ່າຍໆ ເຮັດແບບງ່າຍໆເນາະ. ກິນແລ້ວແລ້ວກໍແລ້ວໄປນະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຈົ້າຊິ ອັນນັ້ນເອົາບໍ່?
ເອີ ໃສ່ຂຽງກໍໄດ້ນະ ຂຽງຕັດໂລດ ມັນສະບາຍຈົນວ່າ.
ຈ້ຳເອົາກໍໄດ້ ຊົ່ວໄກ່ຢ້ານດົນ. ລະວັງເດີ ຖືກກັນເດີ.
ໂອ້ຍ
ເອີ ນີ້ເອົາຊີ້ນເອິກນີ້ໃຫ້ເດັກນ້ອຍນີ້ ປາດເອົາໂລດ ປາດໂລດສອງເອິກນະ.
ເດັກນ້ອຍໃຫ້ແລ້ວ.
ບໍ່ ມັນມີຫຼາຍຄົນ.
ເອີ ອັນນີ້ ຕັດໂລດ ຕັດໂລດເນາະ ຕັດເອົາໂລດເອິກນະ ຕັດແລ້ວກໍ ປາດຄົນລະຕອນລະຕອນ.
ເຈົ້າກິນແລ້ວແຫຼະ. ເລື່ອງນະ ກິນກະດູກກໍໄດ້
ເອີ ຜູ້ໃຫຍ່ກິນກະດູກເອົາກໍໄດ້ ບໍ່ເປັນຫຍັງ. ນີ້ຊີ້ນເອິກນີ້ຕັດແລ້ວກໍປາດເປັນຕອນເປັນຕອນ ຈັກຄົນແລ້ວກໍຍ້າຍກັນໃຫ້ມັນຄົບກັນ. ເອີ ນັ້ນແລ້ວ ອຸ້ຍ ແຫ້ງໆແນ່ ບຸບບຸບ.
ໂອ້ ຄັກໆ.
ບໍ່ມີພ້າເນາະຢູ່ນີ້ເນາະ.
ພ້າໃຫຍ່ບໍ່ມີບໍ່? ເອີ ຕັດເອົາບັດນີ້.
ຊີ້ນເອິກນີ້ໃຫ້ເດັກນ້ອຍນະ.
ເອີ
ປາດແບ່ງເຂົາຈັກຄົນ.
ມັນຮ້ອນ.
ພໍແລ້ວ ພໍແລ້ວ.
ໄປ.
ບໍ່ ຄືບໍ່ປາດໃຫ້ເຂົາ ເຂົາ
ເອົາເປໄປບໍ່?
ເອີ ໄປ ປັນກັນກິນ.
ໄປ.
ເອົາ ຖ້າແຕ່
ເອີ
ຜັກໄກ່ຮຽບຮ້ອຍ ດຽວຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງ.
ມັນຮ້ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມັນກະເຕົາ
ມັນກະເຕົາ
ກະເຕົານະຮ້ອນເນາະ.
ເຕົາ ເຢັນ ເຢັນກະເຢັນ
ມັນເຢັນເດ້ຊະ. ເຢັນຄືກັນ.
ເຢັນຄືກັນ.
ຮ້ອນນະກະເຕົາ ເຢັນກະເຢັນຄືກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງພາສາບາງກອກເຮົາ.
ມາດ້ວຍມາ ຕ່າງກັນໄກ ເປັນສອງຄົນເຮັດກໍຍັງບໍ່ແລ້ວນີ້.
ນາຍກໍແລ້ວ
ມີໄປໄປໃນເຫັນແລ້ວນີ້.
ເດ້ ກໍໄປອອນລາຍ
ເຈີ
ຕັດໄກ່ກໍບໍ່ເປັນ.
ໂອ້ ເອົາ
ເຮັດຕົກແລ້ວ.
ມີດບໍ່ເຂົ້າບໍ່?
ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ຢ່າ ບຶ້ມບຶ້ມ
ຄຸຍກໍ
ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ຕັດໂລດ ຕັດໂລດເອີຍ.
ລູກໃພ້ຜູ້ໃດເດ້ເນາະ.
ວາສະໜາຜູ້ໃດເດ້ເນາະ.
ຊິໄດ້ຂ້ອຍມາເປັນເມຍ ຕັບໄກ່ກໍບໍ່ເປັນ.
ນີ້ເດັກນ້ອຍເຮົາກິນນະ.
ເຂົ້າເດ້
ເຮົາຢູ່ເທິງມັນຍັງບໍ່ໄດ້ໄປເອົາຢູ່ໃນຖົງພຸ້ນເຂົ້າເຮົາ.
ບໍ່ນະ ກິນເຂົ້ານີ້ແຫຼະ.
ບໍ່ເຮັດເດີນີ້ລາວ
ຢ່າໄດ້ ຢ່າຈາດອຍ ເດັກນ້ອຍມີແລ້ວ.
ເດັກນ້ອຍເດ້. ເຂົ້າເລີຍ ກໍຕິບດຽວກໍໄດ້ນະເຮົານະ. ກິນຫຼາຍອີຫຍັງລົດຫຸ່ນ.
ເອົາເຂົ້າຢູ່ເຮືອນ ຢູ່ເຮືອນນະ.
ເຂົ້າສຸກຄ່ອຍດຳ
ເຫັນບໍ່? ເອົາເຂົ້າກຳມັນກໍດຳແຫຼະເນາະ.
ເອີ
ແມ່ນບໍ່?
ເຂົ້າແດງ
ເຂົ້າແດງ.
ເບິ່ງເດີ ຂໍອະນຸຍາດເບິ່ງ.
ເຂົ້າແດງ.
ໂອ້ ໃສ່
ບໍ່ແມ່ນປົນເຂົ້າກຳບໍ່ນີ້ເນາະ?
ເຂົ້າແດງປົນເຂົ້າຂາວ.
ອັນນີ້ຕຳບໍ່ໄດ້ສີນີ້?
ສອງຕຳເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂອ້ ເມັດງາມເນາະ. ປົກກະຕິມັນມົນກວ່ານີ້ລະວ່າເຮົາຕຳ.
ເມັດມັນໃຫຍ່ໄດ໋ ເອົາໃຫ້ລະ. ອັນນີ້ລະວ່າ ໄດ້ ສ່ຳນັ້ນກໍໄດ້ແລ້ວ.
ເອີນະ ບໍ່ຕອນໜ້ອຍປານໃດກໍຢ່າ.
ເອີ ຕອນໃຫຍ່ຕ້ອງກິນຕອນໃຫຍ່. ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍນະ.
ຢ່າດື້ເດີນ້ອຍເດີ.
ວາສະໜາຜູ້ໃດເດ້
ຊິໄດ້ເປັນລູກໃພ້.
ກິນກັບຜູ້ສາວມັນກໍແຊບຢູ່ແລ້ວ.
ຈ້ຳໄກ່ ເຂົ້າໃໝ່ເພິ່ນວ່າ ຫາກະໜຶ້ງແລ້ວ.
ເຂົ້າໃໝ່
ເຂົ້າຮ້ອນໆນັ້ນນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອີ ເອັຟຊີກິນເຂົ້າແດ່ ມາເດີ ກິນເຂົ້ານຳກັນເດີ.
ມາເດີ ມາກິນເຂົ້ານຳກັນເດີ ອ້າຍເດີ ເອື້ອຍເດີ.
ມາ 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 ພີ່ນ້ອງມາ
ເດີ ເປັນຕາແຊບແທ້ເດີ.
ໄດ້ອາຫານດີເພິ່ນວ່າມື້ນີ້. ໂອ້
ນີ້ເປັນຫຍັງ?
ຫຶ?
ຈ້າເລີຍເລີຍ.
ຈັກລາວໄປໃສລະ? ເອີ ລາວໄປພຸ້ນ.
เอาถูก
เอ้ย ด้านไหนเนี่ย
ข้าวเพิ่นตำเอานี่พี่น้องเอ้ย ข้าวใหม่
ตำเอา
มันปนกับข้าวก่ำบ่นี่เนาะ
ข้าวแดง เป๊ะ ย่ามเป๊ะ
ข้าวแดงอันนี้เนาะ มา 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 มา
อ้าว หมด หมด
จำโต๊ะ
โอ้
แซ่บเว้ย
ปกติซ่ำนี่เนาะ ซุมน้องกินข้าวเนาะ จักโมงแล้วนี่นะ 2 โมง
กินกับผู้สาว 2 โมงแล้ว
2 โมง
ข้าวเที่ยงซุมน้องได้ซ่ำนี่เนาะ
บ่าย 2 โมง
แม่น
ซุมเฮากันปกตินี่ กินสองเทื่อสามเทื่อแล้วบ่จัก มา มาพี่น้องมา
มีอะไรให้ดังติ้งกลันที่นอนตะดังมา กลันไปโปร เอามาเนี่ยตะโอ้ยห้องอย่าไปกัน
อันน่ะ สนุกว่าเบิ่งโทรศัพท์อยู่นั่งเฮิมแล้วฮะ
เออ บางทีมันเทปแล้วก็ หนูอัดดอก ช่างไม่แบะฮะ รูปตะเบิ้ลถึงมาเฮิมในรูป
ขาไก่
เป็นลูก
ขาไก่เวียด
นี่มันขาไก่ KFC คือเขาว่า
ขาดบ่ได้ก็คืออันนี้แหละ
เออ เฮามาทำอิดแต่ต้องได้กินเนาะ ขึ้นเฮือนขึ้นชานแม่นแหละพี่น้อง
ต้องได้กิน เฮากินบ่ได้ก็อย่า เฮาต้องเชื่อจังได๋
ต้องพายหรือยิน ยินนอกหั้นนะ
ยินนอก
เออ
มันเป็นฮีตของประเพณีบ้านเฮาเด้
ดีเจ็บหลังบ่นี่แม่
ไปทางพุ้นบ่พี่ เออ ต้องให้สาวนุกกินก่อนแหละ เจ้ายินหลายก็อย่า
ดีเจ็บหลังอันนี้เนาะ เจ็บหลังเจ็บแอว โอ้
เป็นลาวบองยาเนาะ
ไผเด้สิได้มาเป็นลูกเขยเฮือนนี่พี่น้องเอ้ย
กักเลยจอกปืน
ความฮักความแพงได้ให้นี่
โอ้โห
แม่เฒ่าใจดีขนาด
เอาปีคนนี้ยายห้อยมึงว่ากันเลย
หากันเขาแล้วเพิ่นก็ ของเพิ่น เพิ่นว่า
เออ มาทางนี้ก่อนก็ได้
อ่ะ จะกินก่อน
เอาอัดใส่แต่ฟ้ามันน่ะ
มันว่ากินบ่ไหว มันหลายโพด
นักมาลูกมาม่วนเขาว่าแม่เขาอึด
โอ้ย
โอ้ย
อึดก็ยังกินอยู่
ตั้งซุมเฮากินข้าวน้อยแน่
แต่มะเขือให้ลูกจะตัดเบิ่งใจคอย
เด้อ สุขภาพแข็งแรงเบิดสู่ผู้สู่คน
เออ ให้อยู่ดีมีแฮง ก็เป็นหาเงินคำ
ให้ได้ลูกเขยไวๆเนาะ ให้มีคนช่วยคนเหลือ
อยากได้ลูกเขยเพิ่นว่า
โอ้ย บ่โกย ใช่บ่โกย
เต็ม คันว่าจ้องน้อยนะ เขาว่าเต็ม
เหลือ
เหลือจัก เอ้า
พอดีแล้ว
ฮักความแพง มันอยู่ดีมีแฮง
โดย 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 แม่
ให้ร่ำให้รวยนะ แต่
สิหาลูกเขยลาวลูกเขยไทยต่างประเทศมาให้นี่
อ่อนเปะร่ำรวยติ
ย่านแต่ลูกสาวแม่แล้วบ่มักเขา บางเทื่อเพิ่นอายุประมาณ 30 40 ก็มีเด้
โอ้ย ย่านลูกบ่มัก
30 40 ก็เอา
เนาะ เอาจนหัวสั่นงอกๆ ขุนมาหางุมหาอยู่
คักๆๆ ต้องกินเบิดทุกคนเนาะ
น่ากิน เนาะก็ปิ้งกิน ปิ้งปู
กินเลย
เอามา มา เออ มาให้อ้ายจอกหนึ่ง
จะปิ้งมาจากบ่
นะ ยิ้มทางนี้ก่อน
ปิ้ง เป็นของมาพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยผู้ว่าที่บ่กินเหล้ากินเบียร์เนาะ
ເອົາມາເບິ່ງດູ ເບິ່ງດູ ເບິ່ງດູ.
ຢ່າຍິນຫຼາຍເດ້ ມັນບໍ່ແມ່ນເປັບຊີເດ້ອັນໃດ.
ເຫຼົ້າທຳມະຊາດ.
ໃສ່ມາ ມາ ມາ ຫັ້ນ.
ເຫຼົ້າທຳມະຊາດເພິ່ນວ່າ. ເຮັດເຈົ້າ
ເຮັດຂອງເພິ່ນ. ໂອ້
ຂອງບ້ານເຮົາ ຈອກນ້ອຍນັ້ນເຫຼືອ.
ງາມເນາະ ຄັກ
ເອົາ ທີ່ມີແຮງຄ້ຳຄູນໄປມາຕະຫຼອດປອດໄພ.
ໃຫ້ມີຮັກມີແພງ
ໃຫ້ແມ່ເຖົ້າເພິ່ນໄດ້ລູກເຂີຍໄວໆ.
ເພິ່ນໄດ້ຄູ່ໄດ້ຄອງໄວໆເດ້.
ໃຫ້ ແມ່ເຖົ້າຢາກໄດ້ລູກເຂີຍລາວ ໄທ.
ໂອ້ຍ
ລາວເທິງກໍໄດ້ ແຕ່ມັນຮັກກັນ
ຄວາມຮັກຄວາມແພງ.
ມັນແບບ ມັນໄຄກວ່າແບບ ແບບຄັນເຮົາບໍ່ໄດ້ປົນນະ ມັນແຮງໂພດ.
ຄືກັນນະ ຖືກໃຈ
ໄຄກວ່າເຫຼົ້າສົດນະ.
ອັນນີ້ນະແບບເປັນເຫຼົ້າບອງຢານີ້ໄຄຢູ່.
ບໍ່ມີບໍ່ ຕົກກິນນະ ບໍ່ໄດ້ນອນເບິດຄືນນະ. ບໍ່ມີບໍ່? ບໍ່ມີເນາະ.
ບໍ່ແຮງອັນນີ້
ວ່າກິນແລ້ວຍ່າງເບິດຄືນຄັກໄດ້ແນວນັ້ນເດ້. ມີແຮງປຶງປັງຂຶ້ນເນາະ ບາງຄົນເນາະ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ມັນຫາຍາກ
ຫາຍາກໂຕນັ້ນ ຮາກໄມ້ຮາກຕອກ ຫາກແຕ່ແທ້ໆກໍຊິມີຢູ່ເພິ່ນວ່າ.
ແມ່ນ. ເອົາ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເອົາໄປມ້ຽນໂລດ.
ເກັບໄວ້ບາດນີ້
ເກັບ ເກັບ ກິນອີ່ມ ເອົາໄປມ້ຽນ.
ເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວ ແລ້ວເພິ່ນກະ ຈັກໜ່ອຍເພິ່ນຊິໃຫ້ເບິ່ງວິຖີຊີວິດເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງ ທີ່ເຮົາຊິຖ່າຍທອດວິຖີຊີວິດຂອງ ສາວໆແຕ່ລະມື້ວ່າເພິ່ນເຮັດຫຍັງເຮັດຫຍັງແດ່.
ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວທຸກຄົນ
ບໍ່ກິນຊະໜ້ອຍ.
ຖ້າເບິ່ງ ຖ້າຕິດຕາມກັນເດີ. ຢູ່ເຮືອນເພິ່ນນີ້ບໍ່ມີຜູ້ຊາຍເນາະ ບາງຄົນເນາະ.
ໃຫ້ລູກເຂີຍນຸ່ງເຊັ່ນລະເຖິງ
ເພິ່ນຢາກໄດ້ລູກເຂີຍ.
ຂ້ອຍໃຫ້ລູກເຂີຍນຸ່ງ.
ໂອ້ ລູກລາວນັ້ນ.
ໃຫ້ລູກເຂີຍ
ຕຳເອງບໍ່? ຕຳເອງໄດ້ເນາະ.
ໃຫ້ລູກນຸ່ງ.
ຕຳເອງ.
ໂອ້ ງາມເດ້ສິ້ນອັນນີ້
ງາມເດ້ ໃຫ້ລູກຖ່າຍ.
ອັນນັ້ນສິ້ນ ອັນນັ້ນສິ້ນຊື້ບໍ່ອັນນັ້ນ?
ອັນນີ້ຊື້ນີ້
ຊື້ເນາະ. ໂອ້ ອັນນີ້ຕຳ.
ນານເງິນເຊົ້ານີ້ກັນນອນຖ່າຍ.
ຈັກຕຸກເຈົ້າເມຍວະ.
ປະ
ໂອ້ ງາມເດ້ ເຂົານຸ່ງສິ້ນເດ້.
ຊິໃຫ້ລູກສາວນຸ່ງສິ້ນ ສິ້ນຊົນເຜົ່າເນາະ. ສິ້ນຊົນເຜົ່າມັງກອງ ເພິ່ນວ່າຊິໃຫ້ເຮົາຖ່າຍເປັນເອກະລັກຂອງຊົນເຜົ່າຂອງເພິ່ນເນາະ.
ແມ່ນໆໆ. ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນກະເອີ້ນຫຍັງມາຍິນເຫຼົ້າ ພິທີເປັນຂອງຂຶ້ນເຮືອນເທື່ອທຳອິດແລ້ວ ເຂົາເຈົ້າຕ້ອງໄດ້ຍິນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຖິງວ່າບໍ່ກິນກໍຕ້ອງໄດ້ຈັບເອົາ ແລ້ວກໍຍິນໃຫ້ນາງທໍລະນອງນີ້ ໃຫ້ເຈົ້າທີ່ເຈົ້າທາງຫັ້ນນະ ເອີ້ນວ່າພາຍເນາະ ບາງຄົນເນາະ.
ແມ່ນ.
ພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ໃຫ້ປິດໄວ້ຊັ້ນໄປກ່ອນ. ຂອບມຸກຂອບໃຈພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ຕິດຕາມມາເບິ່ງຮັບຊົມ ໃຫ້ກຳລັງໃຈທາງທີມງານເຮົາ ແລ້ວກໍນ້ອງໆ. ຄັນມີຫຍັງພີ່ນ້ອງຢາກຊ່ວຍຢາກເຫຼືອນ້ອງໆ ກະຊ່ວຍແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄອບຄົວເພິ່ນເປັນຕາສົງສານຢູ່ດອກ ເພາະວ່າຫຼາຍຄົນຫຼາຍຄອບຄົວມາຢູ່ນຳກັນ ບາງລູກກະໄດ້ໃພ້ໄດ້ເຂີຍ ແລ້ວກະປາຮ້າງໝົດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງວ່າຍັງແຕ່ລູກສາວເພິ່ນຜູ້ດຽວ ຄືນ້ອງນານເນາະ ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນໆ.
ອ່ະ ຕ້ອງຖ້າຕິດຕາມຄລິບຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງ ຊິຖ່າຍທອດວິຖີຊີວິດຂອງນ້ອງໆ ໃຫ້ເບິ່ງແບບລະອຽດເລີຍ ນັບແຕ່ໜຶ້ງເຂົ້າເປົ່າໄຟ ຫຼືຕຳເຂົ້າຕຳນ້ຳ ຫຼືຕັກນ້ຳຕັກນ້ຳ ຈັ່ງຖ້າເບິ່ງຖ້າຕິດຕາມພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ປິດສ່ຳນີ້ກ່ອນ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຄົນ ບາຍບາຍ.